การจะสร้างครอบครัวที่แสนสุขนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่อีกต่อไปค่ะ หากสมาชิกในครอบครัวทุกคนรู้จักวางแผนทางการเงิน เพื่อรับมือกับอนาคตที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะคุณแม่มือใหม่ที่ต้องจำเป็นอย่างยิ่งในการวางแผนทางการเงิน เพราะนอกจากจะต้องจัดสรรรายได้ให้เพียงพอต่อรายจ่ายแล้ว จะต้องคำนึงถึงค่าใช้จ่ายต่างๆในแต่ละเดือนด้วย เช่นค่าขนมลูก ค่าเทอม ค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถ รวมถึงค่าบัตรเครดิตต่างๆ เป็นต้น ฉะนั้นแล้วก่อนการที่จะเป็นคุณแม่ก็ต้องมีการวางแผนค่ะ และเตรียมความพร้อมทางการเงิน ซึ่งนอกจากการฝากเงินไว้กับธนาคาร เพื่อรับผลตอบแทนจากดอกเบี้ยแล้ว ก็อาจจะต้องเลือกแบ่งเงินมาลงทุนในตลาดทุน อย่างหุ้นหรือกองทุนผสมตราสารหนี้ เพื่อให้เงินที่มีอยู่งอกเงย ยิ่งในปัจจุบันแล้วต่างก็มีเครื่องมือและผลิตภัณฑ์ทางการเงินมากมาย ที่จะช่วยให้คุณแม่มือใหม่ หรือใครที่กำลังมีแผนจะมีลูกนั้น สามารถเลือกลงทุนเพื่อการเก็บออมไว้ให้ลูกของคุณได้ในอนาคตค่ะ
การอยู่ในธนาคารเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันได้ผลตอบแทนน้อยนะครับ ก็สำหรับมือใหม่ก็เรียนว่าก็เข้าสู่ตลาดทุน นะครับ ก็คือตลาดหุ้นนะครับ ตลาดหุ้นต่างประเทศอาจจะไกลไปนิดนึงก็ตลาดหุ้นไทยก่อน นะครับตลาดเริ่มจากตลาดหุ้นไทยเพราะว่าผลตอบแทนจากตลาดหุ้นไทยเนี่ยเราก็ถ้าเราไปดูย้อนหลังประมาณ 10-20 ปีเนี่ยก็เฉลี่ยประมาณ 9% อันนี้คือเฉลี่ยทุกปีนะประมาณ 9% นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนที่ท่านเป็นมือใหม่เนี่ยการเข้าสู่ตลาดทุนเนี่ยก็อาจจะแบ่งเงิน ออมของตัวเองที่เคยอยู่ในแบงก์ทั้งก้อนอาจจะแบ่งบางส่วนออกมานะครับวันนี้จะเข้าสู่ตลาดทุนทั้ง 100% ของเงินที่มีก็อาจจะ ถอยสักนิดนึงนะครับก็มีกองทุนผสม ก็คือผสมระหว่างหุ้นกับตราสารหนี้อันนี้ก็ช่วยทำให้เรามีความสบายใจขึ้นนิดนึงว่าถ้าตลาดหุ้นตกเนี่ยเราอาจจะพอร์ตเราอาจจะไม่ตกมาก นะครับก็แนะนำว่าเริ่มเข้าสู่ตลาดทุน นะครับแนะนำว่าเริ่มเข้าสู่อาจจะกองทุนที่เป็นกองทุนผสมมีตราสารทุนและตราสารหนี้ผสม
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอย่าลืมด้วยค่ะว่าเวลาคือสิ่งที่คุณต้องใช้ไป ฉะนั้นทางที่ดีการออมให้ได้เงินก้อนใหญ่ๆ ก็ไม่จำเป็นต้องรออะไรทั้งนั้น หากรู้แล้วก็ควรเริ่มต้นวางแผนการเงิน จากนั้นก็ให้รีบลงมือทำอย่างทันที แต่อย่างไรก็ตามการออมเงินนั้นก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของแต่ละคนด้วย ต่อให้มีรายได้น้อยแค่ไหน หากเรามีจุดเริ่มต้นการลงทุนแล้ว ก็สามารถนำไปต่อยอดได้อย่างแน่นอน แม้เงินที่มีอยู่จะมากหรือน้อยก็ตาม ซึ่งเชื่อว่าจะมีเงินไว้ให้ลูกน้อยของคุณในอนาคต หากคิดและลงมือทำค่ะ